ช่วง Food Focus
สำหรับไข่ข้าวหรือไข่ค้างรังหรือไข่ค้างหางนะคะซึ่งเป็นภาษาพื้นบ้านของชาวอีสานนะคะหรือว่าในแถบประเทศลาวก็นิยมรับประทานนะคะไข่ข้าวเนี่ยก็จะคล้ายๆไข่ต้มแต่ว่าด้วยลักษณะของไข่เนี่ยจะไม่เหมือนไข่เป็ดไข่ไก่ที่เราเคยกินกันเพราะว่าไข่ค้างรังก็คือเป็นลักษณะของไข่ที่เหมือนยังไม่ได้ถูกฟักจนเป็นตัวนะคะก็คือค้างอยู่ในรังนะคะไม่ออกมาเป็นตัวดังนั้นเนี่ยก็จะเป็น มีตัวเนื้อไข่ขาวมีไข่แดงแล้วก็ยังมีตัวอ่อน บางครั้งเนี่ยการฟักเนี่ยอาจจะถึงลักษณะเกือบจะเป็นตัวลูกเจี๊ยบขึ้นมาก็ได้อาจจะมีขนนะคะซึ่งถ้าใครไม่เคยรับประทานเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันกินได้จริงหรือเปล่านะคะแต่ถ้าใครที่เขานิยมรับประทานเนี่ยก็รู้สึกว่ามันรสชาติอร่อยซึ่งการรับประทานเนี่ยก็มีเครื่องจิ้มต่างๆซึ่งทำให้เพิ่มรสชาติในการรับประทานนะคะในส่วนของสารอาหารหรือว่าการรับประทานอย่างไรให้ปลอดภัยเนี่ยก็ต้องเป็นสิ่งที่ควรคำนึงด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับเรื่องของการรับประทานใช่ไหมคะการรับประทานเนี่ยก็จะขั้นตอนการรับประทานเนี่ยเขาต้องทำให้สุกก่อนนะคะสุกโดยวิธีอะไรก็อาจจะเอาไปนึ่งหรือเอาไปต้มก่อนนะคะหรือว่าอาจจะเพิ่มกลิ่นที่หอมมากขึ้นก็จะเห็นว่ามีการเอาไปปิ้งนะคะซึ่งเราจะเห็นขายตามรถเข็นหรือว่า ร้านหาบเร่ต่างๆนะคะซึ่งก็จะขายคู่กับไข่พวกไข่ทรงเครื่องต่างๆนะคะ สำหรับในเรื่องของการชูกำลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของความเชื่อนะว่าอาหารบางอย่างเนี่ยที่มันไม่ใช่ลักษณะอาหารปกติอย่างเช่นไข่เนาะเราก็กินเป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทาหรือไข่ต่างๆที่เป็นลักษณะของเป็นไข่ขาวไข่แดงแยกกันเนาะดังนั้นเนี่ยเวลามันกินอะไรที่มันเป็นลักษณะเป็นอาหารพื้นบ้านที่มีการฟักเป็นตัวอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเมนูที่ชูกำลังหรือเปล่านะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความเชื่อเนาะว่าเมนูพวกนี้จะชูกำลังนะคะแต่ถ้าเกิดเรา พูดเปรียบในเรื่องของสารอาหารที่เราจะเจอในไข่เนี่ยมีอะไรนะคะก็คือจะมีพวกโปรตีนคุณภาพดีโปรตีนเนี่ยถือว่าเป็นสารอาหารสำคัญที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราแล้วก็มีเป็นตัวที่สร้างพวกเอนไซม์ต่างๆซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบต่างๆในร่างกายแล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของธาตุเหล็กเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ในตัวไข่ข้าวเนี่ยก็จะมีธาตุเหล็กด้วยเช่นกันซึ่งธาตุเหล็กเนี่ยถ้าเกิดใครที่ขาดธาตุเหล็กเนื่องจากธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบสำคัญในการที่จะพวกสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะแล้วก็ซึ่งเม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการเอาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะการที่มีภาวะที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยก็จะมีลักษณะของ อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะคะดังนั้นเนี่ยการได้รับธาตุเหล็กที่เพียงพอซึ่งเราอาจจะเชื่อมโยงว่าจากไข่ข้าวเนี่ยก็เป็นแหล่งสารอาหารหนึ่งที่ได้รับธาตุเหล็กก็ได้นะคะตรงนี้ก็อาจจะช่วยในการป้องกันการได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอได้แต่จะบอกว่ามันชูกำลังอย่างที่มีความเชื่อกันก็คงจะไม่ใช่ค่ะ
ช่วง Food Focus